ทำไมครับต้องมาเช็คว่าคุณตอนก่อนทำธุรกิจต้องดวงนั้นต้องเป็นดวงหงส์ดวงมังกรหรือดวงพราหมณ์ ผมจะบอกนะครับตำราที่ผมเรียนนี้เป็นตำราของศาสตร์ดวงจีนดวงจีนห้าแถวที่ใช้ในราชสำนักหรือในเชิงธุรกิจเท่านั้นฉะนั้นมันดีกว่าไหมถ้าเรารู้ก่อนจะดีกว่าลงทุน ดีกว่าเราเดินดุ่มๆไม่ถามทางใครชีวิตต้องมาพังแล้วกู้หนี้ยืมสินมาบางคนมีธุรกิจแล้วอยู่แล้วนะครับเสริมพอตัวพ่อล่วงไปลูกมาทำกับไม่ประสบความสำเร็จเพราะธาตุมันไม่ตรงกับโฉลกนั่นเอง และอันนี้สำคัญสิครับอาจารย์ดูจะดูอยู่สามเรื่องหนึ่งคุณเป็นคนดวงหงส์ดวงมังกรหรือดวงพราหมณ์ถ้าดวงพราหมณ์เนี่ยจะต้องทำเองเช่นคนช่างตัดผมช่างเสริมสวยแม่ค้าทำขนมนมเนยต้องมาทำเองคนนวดคนอะไรเงี้ยหรือจับกังคนแบกของแบกอะไรนี่เขาเรียกว่าดวงพราหมณ์หรือดวงพระพี่มีแต่ให้จะมีลูกน้องบริวารได้ไม่เกินสามคนถ้าเราทำธุรกิจนะครับอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นดวงพราหมณ์ต้องมีบริวารได้มันก็ไม่เกินสามคนนะครับต่อมาถ้าดวงหงส์ล่ะดวงหงส์จะมีลูกน้องและบริวารได้ไม่เกินสิบสองคนแต่กลมๆเลยเนี่ยหกคนดีที่สุดเช่นขายขายของฝากทำเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องบัญชีอย่างเงี้ยครับหรือขายของสวยๆงามๆเปิดร้านขายอะไรก็ว่ากันไปได้ควบคุมได้อยู่นะครับนะทีนี้ดวงมังกรถ้าดวงมังกรเนี่ยจะมีลูกน้องบริวารเยอะๆได้ฉะนั้นคนที่ดวงพราหมณ์อย่าเสอะนะครับผมใช้คำว่าอย่าเสอะไปเปิดเช่นทำโลจิสติกเอ้ยมีคนเยอะๆแล้วแหมฉันเปิดบริษัทฉันต้องมีคนเยอะๆเรียกคนเข้ามาเยอะไม่มีใครมาสมัครงานครับหรือมาก็ออกเดี๋ยวก็ต้องทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นนะฮะเป็นเพราะอะไรคุณเป็นดวงพราหมณ์มันคุมไม่อยู่ครับฉะนั้นหลายคนบอกคุมลูกน้องไม่อยู่ลูกน้องใหญ่กว่าหมายความคุณเป็นดวงดวงพราหมณ์หรือไม่จริงไหมล่ะครับหรือดวงหงส์ก็ยังเหนื่อยเลยนะแต่ถ้าดวงมังกรละดีที่นี่ดวงเนี่ยมันมีอย่างนี้ครับถ้าคุณไม่ได้คุณก็เอาสามีหรือภรรยาคุณมาบวกก็ได้หรือลูกน้องบริวารที่ใกล้ตัวคุณเป็นดวงมังกรหรือไม่คุณก็มาอยู่ใกล้ชิดตัวคุณลูกของเราเป็นดวงมังกรหรือไม่หรือเราบวกสองคนแล้วเป็นมังกรใช่ไหมครับธุรกิจนักธุรกิจคนหนึ่งที่ดูกับอาจารย์เขาเป็นดวงคนหนึ่งเป็นดวงมังกรนะฮะไม่ใช่ดวงมังกรนะฮะเป็นดวงธาตุไฟและเมียก็เป็นธาตุไฟหยินกับหยางเมื่อมาบวกกันปุ้งกลายเป็นมหาเศรษฐีเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเจริญรุ่งเรืองเร็วใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเราไม่ไม่ใช่ดวงมังกรอย่านะครับอย่าหาเรื่องเสอะไปโอ้โหนี่ไปถึงฉันจะทำโลจิสติกจะมีลูกน้องเยอะๆฉันจะมีทำบริษัทใหญ่ๆมีคนเยอะๆไม่มีคนมาสมัครครับเชื่อผมครับทีนี้ก็ฝากไว้นะครับทุกคนครับถ้าดูส่วนตัวทักมาหาอาจารย์ได้หรือคนต้องการอันนึงนะที่สำคัญที่สุดนะครับหนึ่งอาจารย์ดูให้คุณนั้นตรงโฉลกกับอาชีพธาตุทิศทิศทิศบ้านของบ้านด้วยหรือฟอนต์โลโก้หรือสีที่มาใช้ควรใช้สีอะไรและที่สำคัญที่สุดเบอร์ที่คุณใช้อยู่ดีหรือยังเบอร์ที่คุณใช้อยู่ดีแค่เจ็ดตัวใช่ไหม ไม่ใช่สิบตัวใช่ไหมอาจารย์จัดเลขดีเก้าตัวรับผลรวมดีและที่สำคัญที่สุดคือหรือพระเครื่องอะไรเติมเสริมนี่อาจารย์ก็จะช่วยดูให้ครบวงจรเลยเจอกันในช่วงไลฟ์สดอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามถ้าอยากรู้ก่อนก็ดูในช่วงไลฟ์สดได้อาจารย์เรียกว่าดูให้ฟรีอยู่แล้วแต่ถ้าต้องการดูส่วนตัวทักมานะครับแล้วเจอกันวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ